ไหนดูซิว่าวันนี้โหวตเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ตามหา trail ruin นั่นเหรอ ได้ฮะ โอเค เราว่าเราไปตามหา trail ruin เลยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งคือพอคลิปนี้ลงเสร็จปุ๊บ คลิปหน้าขอเป็นคลิปอะไรก็ได้คลิปหนึ่งเนาะ เอาง่ายๆคือลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บจะไม่มีโหวตคลิปหนึ่งนะฮะ โอเค ไม่ให้รอช้าเราไปกันเลย อ๋อ นั่นไง เจอแล้วนี่ไง <coughs> อยู่นี่ นี่เองทุกคน <coughs> นี่ฮะทุกคนเรามาถึงแล้ว trail ruin อยู่ตรงนี้นี่เอง บ้านผมอยู่ทิศนู้นซึ่งผมเดินทางมาค่อนข้างไกลนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เรามาถึง trail ruin แล้วนั่นเอง มา มันได้เวลาสนุกแล้วทุกคน ได้เวลาสนุกแล้วสิ ก็คือเราจะเก็บของก่อน ขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง โอเค เอาละบักท็อตนิดนึง แล้วเราก็มานี่เลยฮะ suspicious เอ้ยรำคาญเว้ย skeleton ตรงนี้อ่ะฮะ เอาแปรงมา โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่พลุ อันนี้เป็น gravel เฉยๆ เราขุดได้เลย ค่อยๆขุด ค่อยๆแซะ เอาละ ไปต่อฮะ ขุดไปต่อ ค่อยๆแซะนะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่ามันจะมี suspicious gravel แฝงอยู่ตรงนี้ แล้วเราอาจจะเผลอ นี่ไง นี่ไง เกือบไปแล้วไง อะไรเอ่ย เชือกเหรอ เอ้ย ไม่ดีเท่าไหร่ เกลือฮะ ผมต้องการตรงๆคือไอ้พวก trim ผมก็ไม่สนใจอันนี้เท่าไหร่ ผมสนใจแผ่นเสียงมากซะมากกว่าฮะ ถ้าเกิดความสนใจก็คือแผ่นเสียงแค่นั้นแหละ เทียนเหรอ ไม่เอานะผมไม่เอา ผมไม่ได้ต้องการเทียนขนาดนั้น you know แผ่นเสียงอะแผ่นซีดีอันนั้นอะsuspicious ไหม ไม่ใช่ suspicious gravel เฉยๆ ด้านล่างตรงนี้ layer ตรงนี้ก็มีอีกสองมีอันนึง อะไรอะเฮ้ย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  เดี๋ยว ได้มาแล้ว เป็น trim อันแรกฮะ trim อันแรกของที่นี่ ซึ่งมันมี 4 อัน อันนี้เป็น wayfinder มันขาดอีก ผมขาดอีก 3 อัน เท่านั้น ตรงนี้ไม่มีอันนี้แล้วเนาะ layer นี้ไม่มีแล้วใช่ไหม ผมจะขุดลงไปดิ่งๆ จะขุดลงไปให้สุดก่อนละกันนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปขยายด้านข้าง ตรงนี้ก็มีต่อเหรอ มีต่อเหรอตัวเอง หรือเป็น gravel เฉยๆแล้ว เฮ้ย มีต่อ มีต่อหรือเปล่า ทุกคนเหมือนมันจะมีต่อนะตรงนี้ มันไม่งั้นคือมันจะไม่เป็น gravel แบบนี้หรอกถ้ามันไม่มีต่ออะไหนเอ่ย นี่ไงมันมีต่อจริงๆ ตรงนี้น่าจะ แต่ตรงนี้น่าจะสุดแล้ว โอเค ผมต้องขุดตรงนี้เพิ่มเติมด้วย นี่ไง suspicious gravel อะไรเอ่ย string ฮะ โอ้ โอ้ไม่ใช่แฮะ มีฐานด้วย ขอบคุณ ขอบคุณนะ แต่คราวหลังไม่ต้อง ตรงนี้ไปต่อได้ใช่ไหม อันนี้ไม่มี suspicious ฮะ เราขุดได้เลย ชั้นนี้ก็ไม่มี สวัสดี suspicious gravel อะไรเอ่ย เอ้ย beetroot seed โอ้โห เยี่ยม มี root dirt ด้วยเหรอ ตรงนี้ฮะ เอ้ย โอ้ย แผ่นเฉิดฮะ แผ่นเฉิดอันเอียนหนึ่งขอบคุณ อันนี้ไปต่อเหรอ อันนี้ไปต่อได้ โอ้หวัดดี เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไร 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 ซ้ำหรือไหม ซ้ำไหม ไม่ โอเค ไม่ซ้ำ อันที่สองได้แล้ว riser ฮะ แผ่นอันนี้ที่สอง โอเค เจออันหนึ่งแล้ว อะไรเอ่ย หม้ออีกแล้วเหรอ โอ้ เกลียดหม้อ โอ้ เอ้ย ไม่ ลืมไป ลืมดู เมื่อกี้ลืมดู นึกว่าเป็น gravel ธรรมดา อันนี้ด้วย อะไรอะ สีเหลืองฮะ ตรงนี้เต็มเลยอะ สองอันเลย emerald มีเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วพี่ เทียนเหรอ ของเต็มฮะ แป๊บหนึ่ง มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอาตรงๆ คือแม่งปัดกันมันเลยอะทุกคน แล้วเหมือน shulker ที่ผมเตรียมมาน่าจะใส่ขยะไม่พอแน่ๆเลย ตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะ โอ้ มีอีก เฮ้ย แผ่นเสียงป่ะ เรียบร้อยได้แล้ว แผ่นเสียง The Relic ฮะ เรียบร้อยได้มาแล้ว โอเค แล้วก็เหลืออีก2อย่างแล้วที่เราจะหาจากที่นี่ได้ ถ้าเราหาเจอเลย เราก็ไป แล้วก็ขอตัวแล้วฮะ ถ้าผมหามันเจอเลยแล้วนะ ผมยังไม่ได้เช็คมุมนี้เลย แป๊บหนึ่ง มีต่อใช่ไหม ก็มีต่อฮะ gravel อะไรอ่ะ อุ๊ย อันใหม่ปะ อันใหม่หรือเปล่า โอ้ย ซ้ำ ขอบคุณ ค่อยไล่ไปทีละ layer Gravel หมดเลย Suspicious คุง เทียน ไม่มีแฮะ เคลียร์เลยฮะชั้นนี้ไม่มี โอ้ suspicious คุง เอ้ยเฉิดอีกแล้วเหรอ ขอบคุณ แต่คราวหลังไม่ต้อง เป็นเฉิดลาย creeper ฮะ นี่อ่ะอีก2อัน นี้ด้วยอ่ะฮะ2อัน แผ่นเสียงอันที่2แฮะ แผ่นเสียงอันที่2ทุกคน อันนี้ล่ะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อะไร อัน ไม่ได้ซ้ำด้วย ที่ อันใหม่ อันใหม่ โอเค อันใหม่แฮะ แล้ว งั้นก็เรา งั้นแล้วก็ขาดแค่อันเดียวแล้วฮะ สู้ๆ อาจจะมีในนี้ก็ได้ นี่ไง ป้าย โอ้โห อีกอันนึง มันจะไม่พอก็เพราะแบบเนี้ย ก็เพราะผมทำมันตกแตกเรื่อยๆนี่แหละ เช็คแป๊บหนึ่งดิ โอ้ สีฮะ เฮ้ย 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 ครบไหม ครบหรือซ้ำ เฮ้ย ครบแล้ว โอเค เราได้ทริมครบแล้วทุกคนตรงนี้ โอเค หลังจากที่เราขุดมากันแบบละเลละเลระนาดมาก ตรงนี้เราก็ได้ trim แล้วก็ได้แผ่นเสียงครบแล้วเนาะ ซึ่งไอ้ส่วนหม้อผมไม่เอาแล้วกัน หม้อผมไม่สนแล้วกัน ตรงนี้นี่ฮะ นี่คือสภาพที่เราหลังจากทำลายพวกโบราณสถานตรงนี้ ซึ่งนี่ฮะ แล้วของก็เต็มกล่องเลย ฮะ เราว่าเรากลับเลยดีกว่าทุกคน เพราะตอนนี้คือเราเสร็จภารกิจของเราแล้ว โอเค แต่ไงก็ตามทุกชมนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกชมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามด้วยนั่นเอง คือคลิปหน้านะฮะผมขออนุญาตทำคลิป ไงดี เรียกว่าเป็นคลิปอิสระคลิปหนึ่งละกัน ก็คือจะไม่มีโหวต คลิปหน้าจะไม่มีโหวตนั่นเองเนาะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ